สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สถานการณ์ของคริปโตนะครับ ดูเหมือนว่าจะ กลับหรือว่า rebound ขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาจะ
ยังมีวินัยไม่เล่นตามใจ
ยังไม่บวกนะครับ นะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นมานะครับ แล้วก็ มีการแอบซื้อนะครับ ในในในการที่ราคาคริปโตร่วงลงไป มันจะมี มีนักลงทุนหรือมีวาฬที่แอบซื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ การที่เขาแอบซื้อแล้วก็การที่เขา rebound ขึ้นมานะครับ นี่คือจังหวะที่เขาช้อนซื้อนะครับ เราดูตรงนี้ก่อนแล้วก็วิเคราะห์ในส่วนของเรานะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ นี่นะครับ เขาย่อลงมาแล้วเขาก็เด้งขึ้นไปนะครับ นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ราคาก็เป็นแนวโน้มที่จะเป็นการ rebound อย่างชัดเจน มีสัญญาณของการ rebound นั่นก็คือ มีแท่งเทียนสามตัวนะครับ ลำดับแรกต้องเป็นแท่งเทียนสีแดง แล้วก็มีแท่งเทียนที่มี doji แล้วก็เป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ นี่คือหลักของการ rebound นะครับ แต่นะครับเมื่อมีสีสีเขียวราคาถัดไปก็จะต้องเป็นสีแดง ซึ่ง จังหวะของมันก็ จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปตามจังหวะของ Bollinger Band และ Linear Regression นะครับ อย่างที่ลุงย้ำว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band เจอกับ Linear Regression สิ่งที่เขาจะทำก็คือ เขาจะผลักตัวเองไปฝั่งตรงข้ามของราคา อย่าลืมนะครับ ราคานะครับ จะผลักตัวเองไปฝั่งตรงข้ามของราคา ตรงนี้ Bollinger Band เจอ Linear Regression สูงสุดก็ผลักลงมาต่ำสุด ตอนแรกเราก็ดูอาจจะว่ามันจะลงมาหรือเปล่า แต่โดยหลักการแล้วมันเป็นไปโดยธรรมชาตินะครับ เขาก็ย่อลงมาในทันที เพราะฉะนั้นต่อไป เราก็ยึดหลักการนี้นะครับ ด้วยความแม่นยำของ การเคลื่อนที่การโยกย้ายราคา เพราะฉะนั้นต่อไปมัน เราก็ไม่ต้องบอกว่าหรือจะต้องไปดูหรือว่าจะต้องอะไรยังไง มันจะต้องทำไปโดยอัตโนมัตินะครับ ราคามันก็จะ ไปฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นเมื่อเราดู เหตุการณ์เหล่านี้นะครับ มันเป็นไปโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้น จังหวะต่อไปก็คือมันจะต้อง พุ่งเป็นฝั่งตรงข้ามขึ้นไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป ก็อยู่ที่การ ที่เราจะต้องเก็งกำไรในขาขึ้นนะครับ นี่คือ BTC ไปดูแนวโน้มตัวอื่นก็เช่นเดียวกันยืนยันขาขึ้นด้วย ยู เอส ดี U BTC ยู เอส ดี แล้วกันนะครับเขาก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อขึ้นสูงสุดลงต่ำสุดก็จะต้องพุ่งขึ้นสูงสุดนี่คือเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ETH ล่ะ ETH เป็นอย่างไร ETH ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ราคาก็จะต้องขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเขามีสัญญาณเช่นนี้นะครับ เราก็จะค่อยเข้าเก็งกำไรแล้วก็ช้อนอย่างมั่นใจ ETH มีโอกาสจะขึ้นไปที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์ไอ้แสนบาทนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ ถ้าเราอยากจะได้กำไรของ ETH เราก็เข้าช้อนซื้อตรงนี้ราคามันจะค่อยๆผลักดัน มาที่หนึ่งที่จุดที่สองแล้วก็จะไปที่จุดที่สาม ราคาก็จะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไป ก็แต่ก็ต้องอดทนหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะได้ดังใจในทันทีทันใด เพราะว่าราคาอย่างน้อยมันต้อง รอแล้วก็มี มีจังหวะมีโอกาส หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น แต่ว่าเรารู้ขนาดนี้แล้วเรายังต้องทำยังไงก็ต้องลงทุนเท่านั้นเอง เมื่อเอาเงินมาลงทุนนะท่านก็ต้องอดทนถือให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไปครับ เราก็รู้จังหวะของราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรารู้ทุกอย่างแล้วก็มันมีก็โอกาสจะขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมานะ ถามว่า เราควรจะเล่นตัวไหนดีนะ เอาตัวไหนดีนะเราก็ดูไปนะครับ ตอนนี้ตัวที่ทำกำไรเนี่ย น่าจะเป็นตัว เอ็กซ์ อาร์ พี แม้ว่ามันจะติดลบในช่วงจังหวะนี้ แต่ การพุ่งขึ้นของมันนั้น พุ่งขึ้นอย่างชัดเจนและรุนแรง ตอนนี้ก็คือให้มันย่อก่อน ยังไงลุงก็กาว เอ็กซ์ อาร์ พี เพราะอะไรครับเพราะมันจะกลับขึ้นไปใน ดูสัญญาณของตัว ดูที่มันเป็น ตัว เป็นจังหวะของ ราคาที่มันจะพุ่งขึ้นไป จากฟิโบนัชชีนะ อย่างน้อยมันก็จะขึ้นไปในปกตินะครับคือสูงสุดที่แปดสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดบาทนะครับ มันจะขึ้นไปที่เก้าสิบเจ็ดบาทนะครับตอนนี้ราคา ย่อลงมาที่เก้าสิบ เจ็ดสิบเก้าบาท จากเจ็ดสิบเก้ามันจะขึ้นไปที่ เก้าสิบเจ็ดบาท เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามีกำไรมีมีตังก็ ลงทุนเอาไว้ซื้อตอนนี้เลยนะครับ มันอาจจะย่อลงมานิดหน่อยแต่ว่าอย่างน้อย ยังไงมันก็จะเป็นขาขึ้น ลุงก็เล่าตามจังหวะนี้นะครับ มันเป็นจังหวะของมันนะครับทุกคนครับ ก็อยู่ที่เราจะเลือกเอาตรงไหนนะครับ จะเลือกเอาตัวไหนที่มันได้ ได้ได้ราคาดีดขึ้นไปเยอะรุนแรง อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Dogecoin นะครับลุงแนะนำว่า ท่านควรที่จะไป เก็งกำไรกับ Dogecoin แต่ว่า Dogecoin นั้น การ rebound ขึ้นไปก็เป็นสัญญาณอันดีแล้วก็ มีสัญญาณของการร่วง ครับ นั้นก็รอช้อนหน่อย แต่โอกาสที่มันจะทำกำไรขึ้นไปได้สูงนะครับ คือซื้อแล้วก็ทำกำไรในจังหวะที่มันต่ำสุด ก็ เก็งกำไรให้ไปที่สูงสุดนะครับ ก็เป็นโอกาสที่จะทำกำไรงดงาม จากราคานะครับปัจจุบันราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสักหกบาทนะครับ หกจุดสาม หกจุดสาม บาทนะครับ แล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไปและทำกำไรให้กับท่านที่ถือหรือลงทุนที่ แปดบาท อันนี้ก็เก็งกำไรได้ง่ายๆ ท่านไม่เชื่อท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับในอีก สามสัปดาห์ข้างหน้านี้ราคาจะไปที่แปดบาท ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่หกบาท เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเงินหรือเราต้องการลงทุนและทำกำไร ก็แค่ช้อนซื้อเอาไว้เข้าซื้อเอาไว้เลยนะครับ นี่ลุงก็บอกจากลักษณะ คือยังไงซะมันต้องกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าอะไรครับมันเป็นวัฏจักรของมันเองนะครับ เมื่อสูงสุดคืนสู่สามัญลงมาต่ำสุด เมื่อสูงเมื่อต่ำสุดก็ต้องเด้งกลับขึ้นไปที่สูงสุด เป็นวัฏจักรของราคา เช่นนั้นเองนะครับแล้วมันจะ มันจะเป็นจังหวะที่เร่งเด้งดีหรือไม่ หรือทำการที่ดีก็ จากการนับ Elliott Wave นะครับ ตอนนี้ เรานับ Elliott Wave ขาลงมันจบแล้วนะครับ ลงมาที่หนึ่ง ขึ้นไปที่สอง ที่สามขึ้นไปที่สี่แล้วลงมาที่ห้า จบ Elliott Wave ห้า ขาลงเรียบร้อยแล้ว และจะเริ่ม Elliott Wave ที่หนึ่ง แล้วก็ย่อที่สองขึ้นที่สามไปที่สี่ขึ้นที่ห้า นี่นะครับ Elliott Wave ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ มันจะต้องเป็นฝั่งตรงข้ามของกัน แต่เป็นไปโดยอัตโนมัติเพราะนั้น ท่านนักลงทุนจะทำอย่างไรดีครับถ้าเมื่อถ้าทราบแนวโน้มเช่นนี้นะครับ นั้นก็ต้องหาเงินมาเป็นต้นทุน และเราก็จะอาจจะลงทุนในตอนนี้แล้วก็ อดทนถือให้ราคากลับขึ้นไปทำกำไรให้ท่านนักลงทุนนั่นเอง และสิ่งเหล่านี้นะครับ สิ่งเหล่านี้มาจากอะไรครับ มาจากสามสิ่ง คือศีล ก็ ถ้าลุงไม่ไม่พูดปดไม่ทำอะไรไม่ไม่ไม่ผิดศีล มันก็จะเป็นไปตามจังหวะ แต่เมื่อเป็นไปตามจังหวะนี้ลุงก็จะมีปัจจัยมาให้ทาน ก็ไปสแกนส่วนตัวทำทานให้กับ ที่ ที่จะต้องทำทานก็คือ อากาชาดไทย ยกตัวอย่างนะครับเราจะต้องทำทานที่ สิ่งที่ทำดีๆแล้วก็มี โอกาสที่ได้บุญนะครับ แล้วก็ มีการภาวนา แล้วก็ มีการ ตั้งจิตอธิษฐาน การสำนึก สามสิ่งนี้นะครับ เราเริ่มทำในวันนี้แน่นอนชาติหน้าเราต้อง ดีแน่นอน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและแต่บุคคลจะพิจารณานะครับ ถ้าท่าน อยากจะเป็นคนจะเกิดมาหล่อเหลานะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ การทำดีคิดดีพูดดีปฏิบัติดี เป็นสิ่งที่ดี เขาจะค่อยๆตอบแทนความดีที่ท่านสั่งสม ก็ฝากท่านนักทุนพิจารณาไว้ด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อคิดที่ดี ที่ท่านนักลงทุนพิจารณา วันนี้ก็กาวสองตัว คือยังไงเราต้องเก่งเวลามันย่อตัวลงมา ตัวแรกก็จะเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี ตัวที่สองก็เป็น Dogecoin ตอนตอนนี้ก็คือ BTC ก็ยังคง Sideway ถึง Sideway up ขึ้นไป ก็ ทำกำไรกันต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินสดเข้ามาลงทุนกัน ด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ บิทคับ นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ลุงเทพคริปโต